สวัสดีพี่น้องปองปายพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับนี้ก็มาพบพ้อกัน กับวันหยุดชดเชยวันที่สิบเอ็ด ธันวาคม วันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญเนาะพี่น้อง แต่ทางตลาดชายแดนเพิ่นบ่ได้หยุดเด้อ เปิดทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตลาดชายแดนไทยลาว ช่องตาอู เขตรอยต่ออำเภอบุณฑริกกับ เมืองสุขุมา จำปาสักสปป.ลาว อันนี้เขาสู่เขต ตลาดช่องตาอูแล้วพี่น้อง ลงจากรถมาถ้าบ่อยากขี่รถก็ย่างก็บ่ไกลประมาณสองร้อยเมตร หรือจากขี้คร้านย่างนั่งรถซาเล้งมาคนละสิบบาท มาเที่ยวชมตลาดช่องตาอูชายแดน ตลาด ไทยลาวช่องตาอู เด้อพี่น้องป้องปายของค้าของขายเยอะแยะ ของเครื่องจักสานก็มี ช่วงนี้เห็ดต่างแห้ง ไม่กี่รอจิปมคงจะไปหายไปเบิดละคือเบิดฤดูแล้ว มีกบมีเขียดมีเครื่องใส่เสื้อผ้า อาภรณ์ต่างๆ อยากใส่เรียกหาเขาสู่ฤดูหนาว แต่ก็บ่หนาวยังร้อนคือเก่า วันสิบธันวาก็สิบเอ็ดธันวาแล้วก็ยังร้อนอยู่พี่น้องบ่ปลายบ่หนาว ไปหาเสียกันหนาวก็ได้ อันนี้ทางลงไปเมืองสุขุมาบ้านเพิ่นพี่น้อง ทางเพิ่นขึ้นมาหรือว่าทางลงไปบ้านเพิ่น ก่อนไปฮอดบ้านเหียงแปดกิโล ไปเมืองสุขุมาอีกประมาณยี่สิบกิโล ก็จะฮอดแล้วก็ฮอดจำปาสัก แขวงจำปาสักต่อเขต ชายแดนสามประเทศคือประเทศไทยประเทศลาวและกัมพูชา เมืองสุขุมาก็ต่อเขตกับจอมกสารจังหวัดพระวิหาร รอยต่อสามประเทศอยู่อำเภอน้ำยืนที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต และต่อเขต อำเภอน้ำยืนบุณฑริกนาจารวย เมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก เมืองโพนทอง ปากเซ ทางสปป.ลาว อันนี้ก็เขตอำเภอบุณฑริกบ้าน หนองแซงตำบล ข้าห้วยคา บุณฑริกได้พี่น้องเปิดวันจันทร์พุธศุกร์ มาเที่ยวมาชมมากินอาหารของปลาของหมอปลาก็มี ผู้มากินของ มีแอลกอฮอล์ก็มีให้เรียกใช้บริการ อย่าลืม
นี่บ่ปลายทาง
แอบได้ข้าวเมาตัวนี้
ไม่ซื้อก็เมาเอาคนพ่อนึงดอก
ข้าวเมาตัว มาทั้งที่ต้องซื้อข้าวเมาไปกินได้ไหม เสียเสียของของบ้านเฮาเด้
ใช้บ้านนี้จะซื้อเสียมใส่บ้านนี้เขาฝากซื้อเสียมสองอัน
เออไปเรื่อยๆพระสิฮู้กัน
เดี๋ยวก็มีเรื่อยๆทางทาง
ไปเรื่อยๆ
คุณเห็นน้ำขายผู้นั้น น้ำซื้อซื้อร้านนั่น กลางคันโฮมขายอยู่หันพญาแม็กมาทายประจำ <laughs> พญาหัวยังหยอง ฝากแม่ไว้หมักเสือเวอร์ มันแก้ว หอมกระเทียมบักเขือ
ซื้อเอง
ตามที่งามๆ
อันนี้ไงสี่เลยนี่ครับ อันนี้
ผ้า
สามร้อย
ตกผ้าสาด วัดหนึ่งคอกระติบหน่อยงามๆ
เอาคนไป ขอหยาดเบิ่งในเด้อครับเด้ออาจารย์
กระตากก็งามๆเนาะ
เป็นหวาย
แต่แต่แต่บ่อิ่มแท้กระติบหน่อยได้ไหม
หวาย
พวกหาจิบมันซีมเนาะ
ฮะ บังเขาหน่อยขาแม่เราเรา
อ๋อครับนี่บนนี้
บังเขาหน่อยพวกรีสอร์ทพวกร้านอาหารพวก
ตามร้านอาหารพอดีนี่
แม่น
สิบละสิบบาทสิบบาทข้าวเหนียว
ถ้าเน้นกว่านี้อีกหน่อยกว่านี้เส้น ได้อยู่หน่อย จะมีเส้นขนาดนี้
เป็นไม้ไผ่หรือเป็นเป็นไม้ก็มีมั้ย
เป็น เหมือนหวายหวายเทียมบ่เขาห้องบ่
ไม้ไม้หรือไม้ไผ่
พลาสติกเออพลาสติกคุณว่า
โอ้พลาสติก อ๋อ
มันคล้ายๆเฮ็ด
มันเนี่ยมันนี่พลาสติกก็ได้
เลียนแบบนะครับเนาะ
พลาสติกแข็ง
อ๋อ หวายไทย
ส่องตาอู
มันคือ
ฝนตก มีฝนตกฝนฝนลิ้นรั่วละสักร้อยบาทนี่
แม่น
พ่อใหญ่หัวงอกมาโอ้ผม
พ่อใหญ่อันนั้นบ่
หัวหยองมาประจำ พ่อใหญ่แม่
จ้าแม่น
ก่อนเขาก็มา
โดยมื้อวันจันทร์เพิ่นก็มา
แล้วมาประจำละร้านนั้นเสาร้านนี่แล้ววะ ประกาศเรา
แม่นพ่อใหญ่แม่
ใส่ใส่งอบขาดขาดนะฮะ
โดยแม่น
อืม
อืมขมเมาแล้วหอมอยู่
พร้อมแล้วเขามาทำยังไงอยู่นี่
โดยแม่นค่ะมาใหม่ๆ
ของแท้มีขี้แมวพร้อมนั่น แต่ของปลอมไม่ขี้แมวเด้
ห้อยเรือก็มี
ใน พอ ขาเคียงดอกเคียงเดือมมาทานเสิร์ฟอาหาร
ของมันมากเนาะ
บางอีลุป
เป็น
ล่ะ
ไม่ว่าซ้ำว่าปันที่ละ
อืม ข้าวเมาหอมๆโลละร้อยข้าวเมาใหม่ๆ
มันก็อยู่ลาวตัวนี้ โอ้งามนี่
งามแล้ว
ใส่ยังไง
เอาตัวเต็มลายนั้นมีลายนั้นนะ
นี่ว่า
เออนี่ละงามๆจักบาทได้บ่เนี่ย อีงอบนี่
ไปจักบาทแนวนี่
ถ้าบ่
ที่จังหวัด
มัดได้สี่สิบบาทสามมัดร้อยค่ะ
มีหยังหั่น
กาติดแมงวันค่ะ
โอ้ก็ติดแมงวัน
เอามัดเดียวก็ได้นะคะ
ลองส้มไปก่อน
ค่ะ โอ้มีด้วยเจ้า
ในบกอาหารเสริม กับแก้ม กับยาสูบไปเมืองเล็กขาดมาเลยคือยาสูบ
ไปซื้อซื้อ
หืม
ไปซื้อซื้อ
พี่หันสิ
แม่เจ้าเจ้าที่เราฝากเจ้าเลยเอาเลยเอาฝากสองลูก เออแถมแถมเนี่ยเบิร์ดหัน เพราะว่าแม่นเบิร์ดหันพอดีบอก
หลายแซ่บหลาย
สองโล
เขาเจ้าก็นอนเพิ่นก็มาตำโคกปกตำหมาก
อืม เดี๋ยวนะตำหมาก
ของแซ่บเพิ่น
แถมโอ้ยเบิร์ดผ่านพอดีเลย
กระเทียมสองอันมา โลละหกสิบบาท
ตัวนี้ห้าสิบขนาด
ฟังเขมร
เอาซอยดูไหมพี่
ซื้อไว้แล้วมันเขาจะเขมรอันมา เป็นหัวใหญ่คือกัน
นี่เดี๋ยวนี่สองหน่อย
แต่แนวงาม
เอองามดีฮะใส่หิวดิแม่ เอาไปตั้ง
ๆกระติบเงินทำงามๆของเขากระติบมีหลายรูปแบบ แบบขาแม่ก็มีแบบบ่ขาแม่ก็มี รุ่นนี้รุ่นขาแม่เนี่ย รุ่นนี้ไม่ได้ขาแม่รุ่นนี้แม่ขาลูกตัวนี้รุ่นรุ่นแม่ขาลูกแล้วนี่ กินเบิร์ดก็มาอย่างไรแล้วมา โอ้ของ บาน เพิ่นหมากบานหมากบานเนี่ยนี่
บานเนาะ
แม่หมากบานเนี่ย หมากบาน ยังคิดบวมยังคิดรอ
หลายสีค่ะแบบนี้เป็นกางเกง เปิดหน่อย แต่แบบเป็นกระโปรง อันนั้นคือแบบ
โอ้ยซีเบิร์ดขวดเป็นแล้วไร
บ้านไปสาอยู่คน ไปก่อนไปก่อน